เป็นอิสระจากความโกรธกับการดับไฟด้วยการให้อภัยค่ะ วันนี้นะคะมุกกี้จะเอาเรื่องราวในสมัยพุทธกาลนะคะ มาเล่าให้ฟังในสมัยพุทธกาลเนี่ยนะคะ พระพุทธเจ้าได้กล่าวกับพระภิกษุสงฆ์ว่าในสมัยหนึ่งนะคะ มีเทวดาและมารเนี่ยทำการรบกันนะคะ แล้วฝ่ายฤาษีเนี่ยก็เป็นผู้ที่เฝ้าดูสถานการณ์นั้น แล้วก็เกิดความวิตกกังวลว่าถ้าหากเป็นอย่างนี้ต่อไป พวกเราเนี่ยทั้งฤาษีและทั้งมนุษย์เองเนี่ยอาจจะมีอันตรายจากมารก็ได้ที่มีการรบกันครั้งนี้ ทั้งเหล่าฤาษีทั้งหลายนะคะ ก็เลยปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดี สุดท้ายก็คือด้วยการสรุปว่าเราจะไปคุยกับท้าวสมพรจอมมารค่ะ ท้าวสมพรเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าของมารทั้งหลายนะคะ ฤาษีก็คิดว่าเราจะไปคุยกับเขาแล้วจะไปขออภัยกับเขา เพื่อให้เขาเนี่ยจบเรื่องราวเหล่านี้จะได้ไม่ต้องรบกันนะคะ ให้มันเสียเลือดเสียเนื้อกันไป ทีนี้เมื่อตัดสินใจกันได้นะคะ เหล่าฤาษีทั้งหลายเนี่ยก็ไปยังที่สถานที่ที่ท้าวสมพรผู้นั้นเนี่ยประทับอยู่ที่นั่น แล้วก็ได้เข้าไปคุยเจรจาว่าเราเนี่ยอยากจะมาขอให้ท้าวสมพรเนี่ยนะได้โปรดให้อภัย แล้วก็ยกเลิกการรบกันครั้งนี้ซะ เมื่อท้าวสมพรเนี่ยได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความรู้สึกยิ่งโกรธเข้าไปอีกว่า ฤาษีพวกเนี้ยเป็นคนไม่ดี เนี่ยฤาษีพวกนี้เป็นคนไม่ดี เพราะไปคบหาสมาคมกับท้าวสักกะ ซึ่งเป็นหัวหน้าของจอมเทพเนี่ยการที่เราไปคบกับใครสักคนนึงที่เป็นคนดีนะคะ คนที่เขาไม่โอเคกับคนคนนั้นเขาก็จะมองว่าเราเป็นคนไม่ดีไปด้วย อ่า นึกถึงพระสูตรหนึ่งขึ้นมาเหมือนกันที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเกลียดเกิดจากเกลียด เกลียดเกิดจากเกลียดหมายความว่าอะไร เกลียดเกิดจากเกลียดก็คือการที่เราไม่พอใจคนคนหนึ่งแล้วมีคนอีกกลุ่มหนึ่งหรือคนคนหนึ่งไปชอบพอกับคนคนนั้น มันก็เลยทำให้เราพลอยเกลียดคนคนนั้นไปด้วย อันเนี้ยถึงเรียกว่าเกลียดเกิดจากเกลียดนั่นเองค่ะ อ่า อย่างเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกัน เหตุการณ์นี้ก็กลายเป็นว่าท้าวสมพรเนี่ยก็พานไม่ชอบใจกับบรรดาฤาษีด้วย เพราะมองว่าบรรดาฤาษีเนี่ยไปคบกับท้าวสักกะซึ่งเป็นหัวหน้าของเทวดา ก็เลยเป็นคนไม่ดีไปเหมือนกันหมดเลย ทีนี้ทางท้าวสมพรเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าท่านมาขออภัยจากเรา เราไม่มีอภัยให้ท่านหรอก เรามีแต่ภัยให้ท่านเท่านั้น เป็นไงคะ ความโกรธยิ่งถาโถม อภัยไม่มีให้ แถมไม่พอจะมีภัยให้พวกท่านด้วย อยู่ดีไม่ว่าดี อยากจะมาเจรจาหย่าศึกให้ครั้งนี้ ดังนั้นจงรับภัยไปด้วยซะ <laughs> นี่เป็นไงล่ะ ตอบกลับให้กับฝ่ายฤาษีไปนะคะ ทีนี้ฝ่ายฤาษีก็เลยพูดกับท้าวสมพรไปว่า การที่เรามาครั้งนี้ เราก็ปรารถนาดีให้ทุกอย่างมันจบกันไปด้วยดีแต่ถ้าหากว่าความปรารถนาดีของเราเรามีเจตนาให้ทุกคนไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ส่วนท่านถ้าท่านไม่รับและท่านยังยังคงจะมีความโกรธต่อไปอันนั้นก็เป็นเรื่องของท่านผู้ใดปลูกอะไรไว้หว่านอะไรไว้ก็ต้องได้ผลสิ่งนั้นเสมอแล้วจากนั้นฤาษีก็จากไปค่ะเออเป็นไงล่ะคะแทนที่ทุกอย่างจะจบกันได้ด้วยดีกลับกลายเป็นว่าเพราะเธอเนี่ยแหละไปรักคนที่ฉันเกลียดฉันเลยพลอยเกลียดเธอไปด้วยทีนี้ไฟมันก็เลยคุกรุ่นขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อนๆเห็นอะไรในข้อนี้ไหมคะ เห็นอะไรในข้อนี้ไหมเอ่ยนั่นก็คือว่าเวลาที่เราปรารถนาที่จะดับไฟโมโหของเราดับไฟความโกรธดับไฟความเกลียดของเราเราจงดับที่ตัวเราเองค่ะโดยการให้อภัยและถ้าหากว่าตอนนั้นมันโกรธมากๆมันไม่สามารถให้อภัยได้ก็คิดซะว่านึกถึงตัวเองรักตัวเองเข้าไว้เพราะเมื่อไหร่นะคะที่เราส่งคลื่นพลังงานความเกลียดและความโกรธออกไปยังจักรวาลจักรวาลก็จะส่งสิ่งเหล่านั้นกลับมาหาเราเพราะนั่นมันคือกฎแห่งการสะท้อนกลับหรือกฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเองค่ะผู้ใดส่งอะไรออกไปผู้นั้นได้รับสิ่งนั้นเสมอไม่ว่าจะเป็นกฎแห่งกรรมกฎแห่งแรงดึงดูดกฎแห่งการสะท้อนกลับกฎแห่งกระจกเงาจะกฎอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าเราจะไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแท้ย้ายที่อยู่ยังไงสิ่งสิ่งนั้นจักรวาลหรือพลังงานบนโลกนี้เขาจะส่งกลับมาให้เราเสมอต่อแม้ว่าเรานะคะจะไปเปลี่ยนหน้าตาของเราไปทำศัลยกรรมให้เราเปลี่ยนไปแล้วสุดท้ายมันก็ส่งกลับมาถึงเราถูกคนอยู่ดีค่ะเพื่อนๆดังนั้นนะคะเราเนี่ยไม่ต้องไปรักษาใครค่ะโกรธใครก็ได้นะคะแต่ให้วิเคราะห์ตัวเองก่อนว่าเวลาที่เราโกรธไปแล้วเนี่ยเราได้ส่งคลื่นพลังงานอะไรออกไปเรากำลังใช้ไฟ ไฟแห่งความโมหะไฟแห่งความโกรธไฟแห่งความพยาบาทนั้นแผดเผาตัวเองอยู่หรือเปล่าเวลาที่เรากำลังจะโยนไฟในตัวเราเองไปให้คนอื่นนั่นแสดงว่าเราเองอ่ะได้กลายเป็นไฟไปเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าเรากลายเป็นไฟไปเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นยังไงอะคะเราก็ต้องมอดไหม้ก่อนที่จะส่งให้คนอื่นอยู่แล้วดังนั้นเผลอๆเนี่ยไอ้คนที่เราไปโกรธเขาเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเลยเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความสุขสำราญของเขาต่อไปแต่ไอ้คนที่ลุกไหม้เพราะไฟโมหะเนี่ยคือเราเองนะคะดังนั้นเพื่อนๆนะคะเวลาที่เราโมโหใครกลับมาหาตัวเองอย่างเร็วกระโดดเข้ามาเวอร์ไลน์ตัวเองอย่างเร็วว่านี่คือเส้นทางชีวิตเขานี่เอ้ยนี่คือเส้นทางชีวิตของฉันเส้นโลกของฉันฉันจะไม่โกรธใครเพราะมันจะทำให้เส้นของฉันเนี่ยมันไม่งดงามมันไม่มุ่งตรงไปสู่ยังเส้นทางที่มันเป็นความเจริญนะคะทีนี้กัลยาณมิตรเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลยเห็นไหมว่าเหล่าเทพเนี่ยนะคะเขาคบหาสมาคมกับ เหล่าอะไรเหล่าฤาษีที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้วดังนั้นเขาก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปเข้าข้างกันอย่างเดียวแต่เราต้องขูดเกลาซึ่งกันและกันซึ่งตอนนี้นะคะครูมุกกี้ก็มีโปรแกรมหนึ่งขึ้นมานะคะสำหรับเพื่อนๆใครที่ปรารถนาอยากมีครูมุกกี้เป็นกัลยาณมิตรเป็นพี่เลี้ยงนะคะตลอดระยะเวลาสามเดือนนะคะทักมาได้ซึ่งจากราคาเต็มน่าจะประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถ้ามุกกี้จำไม่ผิดตอนนี้มุกกี้ให้โปรโมชั่นเดือนเกิดนะคะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทถ้วนค่ะรีบโทรมาด่วนนะคะให้เวลาแค่เดือนนี้เดือนเดียวนะคะและหลังจากนั้นราคาก็จะปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะอ่าทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องความโกรธดับความโกรธเสร็จมุกกี้อยากจะมาเล่าให้เพื่อนฟังว่าแล้วที่ท้าวสมพรน่ะเขากล่าวอ้างว่าท้าวสักกะเป็นคนไม่ดีทั้งๆที่เขาเป็นหัวหน้าเหล่าเทวดานะคะแต่จอมจอมมารเนี่ยบอกว่าท่านเนี่ยเป็นคนไม่ดีเรามาดูซิว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะได้เกิดมาเป็นท้าวสักกะหรือมาเป็นหัวหน้าจอมเทพเนี่ยต้องทำอะไรมาบ้างเพื่อนๆลองมาดูกันว่ามันยากแค่ไหนที่คนคนหนึ่งอ่ะเมื่อตายจากภพนี้ไปแล้วไปสู่การเป็นเทวดาเนี่ยได้เป็นถึงท้าวสักกะเนี่ยแล้วมันเป็นคนไม่ดีจริงเหรอมุกกี้จะมาให้ดูเป็นจำแนกทั้งหมดค่ะอันนี้เขาเรียกว่าวัตบทเจ็ดนะคะของการปฏิบัติอย่างไรให้ได้มาเป็นท้าวสักกะจอมเทพนะคะเจ็ดประการมีอะไรบ้างเอ่ยหนึ่งค่ะ เลี้ยงมารดาบิดาตลอดชีวิตค่ะเพื่อนๆลองพิจารณาดูตัวเองเลยนะคะว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยเราได้เลี้ยงดูมารดาบิดาของเราตลอดชีวิตไหมอ่านี่แค่ข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่สองคืออ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวนะคะอ่าอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่เฉพาะกับพ่อแม่แล้วนะแต่คืออ่อนน้อมถ่อมตนแก่ญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวของเราด้วยตลอดชีวิตค่ะข้อสามพูดจาอ่อนหวานตลอดชีวิตค่ะข้อสี่นะคะไม่พูดจายุยงให้คนแตกกันหรือเรียกง่ายๆว่าพูดจาส่อเสียดยุยงให้คนแตกกันตลอดชีวิตอีกเหมือนกันเห็นไหมคะว่าฝ่ายฤาษีเนี่ยเขาไม่ได้มายุยงให้แตกกันนะคะแต่เมื่อเขาเห็นมันมีการแตกกันทะเลาะเบาะแว้งกันท่านก็มาสมานฉันท์ให้แต่ว่าเมื่อทำไปแล้วแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่รับฤาษีก็แค่ไม่เป็นไรฉันได้ทำหน้าที่ฉันแล้วเหมือนเราก็เหมือนกันเราปรารถนาดีกับใครเราได้ทำแล้วพูดแล้วแต่หากว่าเขาไม่รับนั่นก็เป็นเรื่องของเขาเราจงปล่อยให้เขาเป็นอิสระในแบบของเขาแล้วเราก็วางใจเสียว่าเราได้ทำในสิ่งที่มันสมควรจะทำแล้วนั่นเองน่าอันนี้ก็เป็นวัตบทอีกหนึ่งอันนะคะนั่นก็คือเราจะไม่พูดจาส่อเสียดยุยงให้คนแตกกันนั่นเองค่ะข้อห้านะคะปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินค่ะปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทินหมายความว่าเราสามารถทำจาคะให้ทานกับผู้อื่นได้แบบตลอดชีวิตแบบตลอดชีวิตนั่นหมายความว่าเราจะต้องไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยนะคะเราจะต้องไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยเรามีสิ่งไหนเราให้สิ่งนั้นให้ตามความเหมาะสมให้ตามกาลเวลาที่มันคู่ควรแค่นั้นล่ะค่ะก็ถือว่าเป็นการละความตระหนี่แล้วค่ะข้อที่หกนะคะ พูดความจริงไม่พูดโกหกตลอดชีวิตค่ะ พูดแต่ความสัตย์นะคะ เราจะต้องพูดแต่ความสัตย์ความเป็นจริงนะคะ ไปตลอดชีวิตเลย นี่ก็คือวัตบทข้อที่หกนั่นเองค่ะ มาข้อสุดท้ายนะคะ คืออะไร ข้อสุดท้ายก็คือเราจะเป็นผู้ไม่มักโกรธ ไม่มีความโกรธไปตลอดชีวิต ไม่มักโกรธ ไม่มีความโกรธไปตลอดชีวิต แต่มันมีแต่ต่อท้ายนะคะ มีต่อท้ายว่าแต่หากว่าเมื่อไหร่ที่มีความโกรธ เราจะรีบละความโกรธนั้นให้เร็ว นั่นหมายความว่าการปฏิบัติวัตบทข้อที่เจ็ดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะไม่โกรธเลย แต่เมื่อไหร่ที่มันมีความโกรธเข้ามากระทบ เราก็แค่รีบออกจากมัน ละความโกรธนั้นโดยเร็ว เนี่ยแหละค่ะ เจ็ดข้อวัตบทที่จะทำให้สิ้นจากภพนั้น และจะได้กลายมาเป็นท้าวสักกะจอมเทพนั่นเอง ทีนี้เพื่อนๆก็วิเคราะห์กันเอาเองแล้วกันนะคะว่าสิ่งที่ท้าวสมพรจอมมารท่านพูดว่าฤาษีเนี่ยไปคบกับคนไม่ดี ไปคบกับท้าวสักกะจอมเทพเนี่ยเป็นคนไม่ดีนะ เราก็พิจารณากันได้แล้วว่าสุดท้ายใครดีหรือไม่ดี แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราหรือเรื่องของคนอื่น มันเกิดขึ้นมาเพื่อให้เราพิจารณาสภาวะจิตของตัวเองเท่านั้นค่ะ แล้ววันนี้เพื่อนๆลองอันนี้ไปปรับใช้นะคะ ว่าเราจะเป็นอิสระจากความโกรธความเกลียดได้ยังไง ก็คือการดับไฟด้วยการให้อภัยนั่นเองค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย